ฮัลโหลเย่สวัสดีครับคุณกำลังรับชมอิสวนแคทเกมมิ่งนะ วันนี้มาทำอะไรจะเป็นนายพรานในป่าใหญ่นะขอโทษทีนะไม่ช็อตไปนิดนึง
ผมคือคุณหมี ขี่ให้ดีๆหน่อยเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย free running ไม่ใช่ free running เดี๋ยว เอารถไปทางไหนเอารถไปยังไง ฮะ เฮ้ยคิดว่าไม่ยังมีรถให้ อ่ะแล้วมันจะไปป่าใหญ่ เฮ้ยไม่แข่งรถดิ เราจะไปป่าใหญ่แล้วเราบอกแฟนๆเราแล้ว no จะเดินไป ไม่เอานะ ดูจากการแต่งตัวนะครับ ไปป่าแน่นอน ตำรวจตำรวจตำรวจปืนเนี่ยโห นี่ไงนี่ไง ไปหนึ่งดาว ได้ อูดแม่งหน้าตา <laughs> ทุเรศเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้สองดาวเลย ไปเร็วดิ ไปไป ยอด ไปดิ ซึ่งที่เราจะไปติดก่อนนะครับ เพราะว่าเราอยากทำให้ทุกคนดูเห็น ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนจะเป็นยังไงถ้าอยู่บนเกาะ เราไปดูเลยครับเราจะติดเกาะสักสามวัน ไป โอ้โห โอ้อูดอูดไม่อย่างนิ่งอะ นี่ฝนตกเลยอูดแม่งคุณน่าสงสาร เอาไงดีเนี่ย อูดเนี่ย เออดาวรถดาวรถ เจ๋ง ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียว โอ้ขับรถให้เหมือนชาวบ้านดี No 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 เช่นอูฐทั้งหลังรถ แม่งไม่รอดแน่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โหมึงไม่ห่วงอูฐเลยนะ อูฐปลอมเว้ย ลองห่วง เถื่อนนะเถื่อนนะ เอาดิเอาดิเอาดิ กูมารถกูมา นายพรานนะไอ้ตูด นายพรานนะนายพรานนะ ไปไปไปอย่าอย่า โอเค โห เป็นขนาดนี้ตำรวจต้องจับแล้วแหละ แม่งไม่มีโป๊เต้งตึงเกมหายก็ทุเรศเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเกือบตายแน่ ทำอะไร บีบแตมอะไร ปืนแม่ง ยูซี่ ขออภัยครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยก็เพิ่งเล่น ก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยเป็น ลงเหอะลงเหอะ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
พอแล้วก็ปีนขึ้นไป
อืม
อันนี้ต้องปีนแล้วล่ะ เออต้องเป็นปีนเขา
ใช่แล้วทำไม ไม่ฟัง
โดนเนาะลุยเต็มกำลัง โหแม่งไม่ใช้มือเลยแม่งวิ่งขึ้น
ไปดีครับนี่ครับดูมือครับ
ฟีลนิ่งฟีลนิ่ง อือหือ สงสัยจะขึ้นไม่ได้วันนี้
อืม
โอ้ นี่คือวิธีการบั๊กครับเอามาจาก เอส เอฟ ครับ
ใช่ ผมไม่เล่นเลย
โอ้ไม่ถึงสักที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเตรียมอาวุธมาขนาดนี้ เอาไปสู้ใครเอ่ย
สู้กับปีศาจดูจะตาย
บางคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงครับถ้าหูดี นั่นก็เป็นพี่ชายของ เจ้าของรายการ ที่เปิดเพลง เพราะว่าเมื่อไหร่มันจะถึง ช่างแม่ง นั่นน่าเห็นทางไหมเห็นทางไหม หึ ยังอีก เธอไม่ได้ขึ้นหรอกวันนี้ วันนี้ไม่ได้ขึ้นจริงๆโอ้โห แม่ง no
มันฟิตจริงๆอะจะบอกให้
ดูท่าวิ่ง <laughs> ดูท่าวิ่งมัน นักบอลครับนักบอล
ปอดใหญ่มากครับปอดใหญ่มาก
รู้ครับ
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
รู้ไหมครับทำไมไม่เหนื่อยครับ เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายมาเห็นไหมครับกล้ามใหญ่ครับ ถ้าซึ่งคนที่เล่นมาแรกๆจะรู้เลยครับว่ามันผอมกว่านี้ บางคนอาจจะเคยเล่น นี่ก็ใกล้จะถึงจุดสูงสุดของเขา
เอเวอเรสต์อะเอเวอเรสต์
ยอดเลยครับ
นะ
ไม่ได้หาเลย ใครสร้างกระแสฮะ
อืม
อย่าสร้างนะกระแสเนี่ย จะสร้างเอง จักรยานจักรยานนี่ จักรยานเสือภูเขา นี่แหละ ไม่มีในเมืองเรา จักรยานนี้จักรยานนี้ไม่มีในเมืองเราจริงครับ โอเค เย้ ตายตาย
เป็นนักปั่นจักรยานบีเอ็มเอ็กครับ
ไม่ใช่ บี เอ็ม เอ็กซ์
เสือภูเขาเสือภูเขา
เย่ดี โอ้เป็นท่า สุดยอด นายพราน อยู่ไม่ถึงสามวันเราอย่างเงี้ย ไม่แม่งช็อตทุกที รำคาญ
No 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 no
โอ้โหไอ้ยา โอ้ยของจริง
นักปั่นจักรยานนะนักปั่นจักรยาน
เกมแม่งทุเรศจริงๆ
เราเป็นนักปั่นจักรยาน
ของ จริง
ปั่นจักรยานได้จักรยานยังดี
ไม่ใช่
เป็นนักปั่นจักรยาน บ๊ายบาย
ไม่ช็อตอีกอะ ขอโทษนะครับที่ไม่ช็อต ขออภัยด้วยนะ
โอ้
ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็กด เอฟ สี่ กับ
ได้เมท เอฟ ซี นะ
ผมไม่สนใจครับว่าเราจะเล่นกากขนาดไหน ขอให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆด้วยนะครับ
เล่นเอาหาเล่นเอาหาไม่ได้เล่นเอาหา
เฮ้ยเร็วดิ
อยู่สิครับ
จะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
จะเป็นนักปั่นจักรยานนะครับ
เฮีย เฮ้ย
ครับ
อือเฮ้ย
รถไฟมาอย่างไง
เฮียมาได้ไงวะ แม่งทุเรศไปแล้วนะเกมเนี่ยฮะจะมากไปแล้วนะ จะมากไปแล้วนะ
รถมันมายังไงมันบัก
จะมากไปแล้วนะ
นี่ครับเดี๋ยวปั่นจักรยานครับ
โอ้ก็ลืมไปอันนี้ก็เป็น part ที่หนึ่ง จี ที เอ ลืมบอกนะครับ ขออภัยด้วย
ครับ
ถ้าคิดว่า part part ที่หนึ่งไม่สนุกแต่ part ที่สองจะต้องสนุกกว่านี้แน่นอนเพราะ part ที่หนึ่งยังเล่นไม่เป็นนะครับ งั้นก็
จักรยานระดับโลกครับ
ปั่นจักรยานระดับโลกหาอะไรวะ
ดูสิครับดูครับดูครับ
ง้อ
อ้าว
กากกว่าพวกกากกว่าพวก
ไม่มา ตายแล้ว
ดีเว้ยของจริงมันเป็นอย่างนี้นะ เสร็จเสร็จเสร็จกูทีละคัน จักรยานนี่เอากลับบ้านให้ได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
นะ
ไอหานี่กล้ามใหญ่จริง
นะ
โดดข้าม แม่งเก่งอ่ะแม่งเพิ่งขับครั้งแรกนะเนี่ย เกิดมาไม่เคยขี่จักรยาน
ไหนบอกเมียมีเคลียร์แล้วเนี่ยไม่มีภารกิจหรอก
แหม
เดี๋ยวเราชนะเลยนะ
ก็เพิ่งเล่นจริงอ่ะเล่นอะไรวันเดียวจะเคลียร์ละ จะมั่ว
ก็เป็นจริง
ไม่เชื่อหรอก
จริงฮะ
ไม่เชื่อไงไม่เชื่อ
จริง
พี่จ๊อบเล่น กี่วันเอง พี่จ๊อบเล่นตั้งเป็นปีเนาะ
โอ้โหเกี่ยวกาก
เออ ต้องทำสูตรอะไรแน่นอนสักอย่าง
ไม่มีสูตรครับ
เอามาจากเน็ต
ไม่มีไม่มีครับสูตรจากหนึ่งครับ ที่ทำให้รถผมเสียทุกอย่าง ไม่มีแน่นอน
พูดว่า
แป๊บนึงนะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอไปลงวัดฟิลนิ่งนะ
โอเค